ปัญหาใหญ่ของคนไทย เรียนภาษามาเป็น 10 ปี แต่อ่อนแกรมมาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ รู้ศัพท์น้อย เรียงประโยคไม่ได้ เลือกใช้ tense ไม่เป็น สอบไม่ผ่าน สื่อสารไม่ได้ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้ามี Grammargo เริ่มเรียน Conversation Grammar และ Vocab ไปพร้อมกัน ผ่าน 15 บทเรียนสำคัญที่คัดมาแล้วว่าเหมาะกับการปูพื้นฐานภาษาอังกฤษมากที่สุด ฝึกภาษาแบบไม่น่าเบื่อ เริ่มเรียนเนื้อหาแกรมมาพร้อมการอธิบายเนื้อหาอย่างละเอียด กระชับ มีภาพประกอบที่สวยงาม ช่วยให้เข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น มีการไฮไลท์ข้อควรจำ เรื่องที่ต้องระวัง และจุดสังเกตต่างๆ รู้ได้ทันทีว่าเรื่องไหนสำคัญ ไม่ต้องจำเยอะ แต่นำไปใช้งานได้จริง เรียนรู้คำศัพท์มากมายท้ายบทเรียนพร้อมตัวอย่างบทสนทนา โดยมี QR Code ฟังเสียงจริง จากเจ้าของภาษาจริง ๆ เพื่อฝึกการฟัง การพูด พร้อมคำแปลในประโยคนั้นๆ แบบฝึกการอ่าน การเขียน และหลักแกรมมาที่มาพร้อมเฉลย และคำอธิบายอย่างละเอียด ภายในเว็บไซต์ของ Open Durian ทำให้เห็นจุดอ่อนชัดเจน แก้ปัญหาอย่างตรงจุดเก่งภาษาได้ไว ไม่แพ้ไปเรียนต่างประเทศ ยังไม่พอ พิเศษสุดๆ กับ Tips เด็ดครูดิว ที่มาในรูปแบบเพลงและกลอนมากมาย การันตีจากลูกศิษย์ครูดิวมากกว่า 100,000 คนทั่วประเทศ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เข้าใจง่ายจำง่ายและใช้ได้จริง ทั้งหมดนี้รวมไว้ครบแล้วใน Grammargo by ครูดิว สนใจสั่งซื้อ Grammargo ทักแชทได้เลย มีโปรโมชั่นพิเศษรออยู่ Grammargo สรุปครบจบทุกสถานการณ์